Made my day จัดๆอ่ะ ทุกคนครับ หลังจากที่ ผม จะถอดเครื่องนะครับ ผมจะถอด ตัวนี้ ตัวขาซ็อกเก็ตเนี่ย นะครับ เพราะว่ามัน heat sink อ่ะ มันเสียงดังผมก็เลยจะเปลี่ยน แล้วทุกคนจะมีคำถามใช่ไหมครับว่าปกติแล้วถอดเนี่ย CPU มันต้องอยู่ที่เดิมใช่ไหมครับ ทุกคนจะมีคำถามว่า CPU แม่งไปไหน นี่คือ heat sink ที่ถอดมาครับ ครับ ส่วน CPU นั้น อยู่นี่ <laughs> แม่ง epic เหี้ยๆผม ตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีขาล้มนะ <laughs> แม่งเอ้ย ถอด heat sink ออกมา กูก็ว่าทำไมมันเหนียวจัง ป้าบเข้าให้หลุดมาทั้งยวงนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยนใส่ชุดน้ำกันนะครับ บอกแค่นี้แหละ